รูปนะครับหนึ่งสองสาม
น้องหมิวหมิว เอาไม่หันมามองแม่เลย <laughs>
นั่นแปลว่าเราต้องรอจนกว่าเขาจะมาถึงตรงนี้
โฉมใหม่ของบูติกของเรานะคะณชั้น เอ็ม ศูนย์การค้าสยามพารากอนแห่งนี้ค่ะสำหรับมิกิโมโตเราเป็นแบรนด์มุกชื่อดังของโลกนะคะก่อตั้งขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ตลอดระยะเวลาร้อยกว่าปีเต็มนี้นะคะน้ำทะเลค่ะซึ่งจะแทบไม่มีตำหนิเลยนะคะแล้วก็มี luster ที่สวยงามนอกจากนั้นเม็ดมุกแต่ละชิ้นนะคะของมิกิโมโตมองมุมไหนก็ตามนะคะก็จะมีความสมมาตรมีความสวยงามแล้วก็เรียกว่าเป็นที่สุดแห่งอัญมณีจริง เสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะคะให้กับ Mikimoto High Jewelry Collection The Bow Jewelry Show ค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ Thank you very ความสวยงามมากๆจะเห็นได้ถึงความหลากหลายของอัญมณีที่เราเลือกใช้ในคอลเลกชันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นอัญมณีเพชรมุกนะคะหรือว่าอัญมณีที่มีค่าอื่นๆค่ะก็จะเห็นว่ามีการใช้ฝีมือของช่างชั้นสูงในการร้อยเรียงจิวเวลรี่ทุกๆชิ้นเลยนะ นะคะสวยมาก ซึ่งทุกชิ้นนะคะบินตรงมาจากประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ ในโอกาสนี้ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณเจมส์จิรายุค่ะ สวัสดีค่ะ ชิ้นของคุณเจมส์พิเศษไม่แพ้ใคร
ใช่ครับผม
โอ้โห สวยมาก
เป็นไงครับพี่จูน
สวยจริงๆ แบบมันมันเหมือนมีความอ่อนไหว ดูมีความดูมีความงดงามที่ท่านผู้บริหารพูดเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าทุกๆชิ้นเนี่ยจะเหมือนเหมือนกับเป็นแรงบันดาลใจระหว่างความนุ่มนวลแบบผ้าไหม
ใช่ใช่ครับ
แต่ว่าเป็นความเข้มแข็งของการดีไซน์
ทำให้ทำให้ทุกอย่างมันดูเป็นงาน craftsmanship มากๆหมายถึงว่าเป็น high jewelry ชั้นสูงสุดๆเลย แล้วก็ที่ตั้งใจที่จะส่งมอบงานฝีมือที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าทุกคนครับที่ดีที่สุดให้กับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นคุณได้ไปชมทั้งคอลเลกชันที่ปารีสเลยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่ามันสวยงามขนาดไหน
ใช่ใช่ครับ สวยงามมากครับ คือจริงๆ ผมว่าในทุกๆชิ้นที่เอ่อ ins- เรียกว่าเป็น inspiration ในในคอลเลกชันนี้แล้วกันนะครับ คือผมว่าจะเน้นหนักไปในทางว่าอยากให้ทุกอย่างครับ มันดูแข็งแรงเหมือนที่พี่จูนว่าไว้
ค่ะ
แต่ว่าเอ่อมันมีความอ่อนอ่อนช้อยในการดีไซน์ของเขา
อืม
ซึ่งผมว่ามันก็เป็นความยากมากเลยนะ การที่จะทำให้ให้เครื่องประดับอันหนึ่งดูแบบอ่อนช้อยเหมือนแบบริบบิ้นอย่างนี้ได้อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ เหมือนกับเมื่อสักครู่นี้ที่เห็นในแฟชั่นโชว์
โอเค วันนี้เราเรามีความรู้สึกยังไง เรามี feeling ยังไง
ค่ะ
หรือว่าเราอยาก expression ในตัวตนของเรา มันเป็นออกมายังไง
ค่ะ
แบบนั้นมากกว่า
ก็สามารถบ่งบอกได้ทางเครื่องประดับที่เราเลือกด้วย
ใช่ใช่
ทราบว่าคุณเป็นแฟนมิกิโมโตะอยู่แล้ว
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะว่าแบรนด์มิกิโมโตะเนี่ยเป็นแบรนด์ไข่มุกที่มีชื่อเสียงโด่งดังระดับโลก
ครับ
ค่ะ
ก็จริงๆรู้สึกว่าดีใจมากเลยครับ ที่ได้มีโอกาสมามาร่วมงานกับทางมิกิโมโตเพราะว่าเอ่อผมคือผมมาชื่นชอบในประวัติศาสตร์ของแบรนด์อยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็ชื่นชื่นชอบในตัวของแบรนด์ที่ที่เป็นงาน craftsmanship แล้วก็ตั้งใจที่จะทำไข่มุกออกมา เพื่อให้ทุกคนได้ได้สวมใส่กันแบบ เรียกว่าไร้ที่ติเลย เรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดในการที่จะมอบให้กับทุกๆคนได้
ค่ะ ค่ะ
เป็นพิเศษค่ะ เพราะเบลรู้สึกว่าแบบ pearls หรือมุกเนี่ยมันคลาสสิก มันสามารถแบบใส่ได้ในหลาย
ค่ะ
ๆ โอกาส จะเป็นอย่างที่พี่จูนบอกจะใส่ตั้งแต่เช้าจนไปถึงงานตอนเย็นได้
ค่ะ
คือมันใส่ยังไงก็ดูดี ใครใส่ยังไงก็แบบดูเสริมอะค่ะ
ค่ะ ซึ่งมุกเนี่ยยิ่งเข้ากันกับผิวเอเชียของเรา ยิ่งมันยิ่งดู glow นะคะ
ค่ะค่ะ
luster ทำให้ผิวดูสวยขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ แล้วคือเหมือนคุณแม่เบลอะค่ะ คือเขาจะมีเครื่องประดับหนึ่งชิ้นที่เป็นมุกก็คือต่างหู
ค่ะ
ซึ่งมันแบบตกทอดมาถึงเบลแล้วแล้วเบลรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มีค่า แล้วก็ถ้าเราครอบครองมันมันสามารถส่งต่อไปอีกรุ่นหนึ่งได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเครื่องประดับชิ้นไหนที่คุณใส่แล้วคุณรู้สึกว่าเสริมความมั่นใจที่สุด
อ๋อ ถ้าเป็นแบบเหมือนในชีวิตประจำวันแบบ everyday แล้วกันนะคะ จะเป็นคนที่ติดต่างหู ค่ะ คือรู้สึกว่าต่างหูมันอยู่กับหน้าเราใช่ปะคะ คือถ้าคนเห็นถ้ามองหน้าเราก็จะเห็นแบบต่างหูเรา แล้วก็จะสามารถบ่งบอกสไตล์ของเราในวันนั้นได้ว่าเออเราอยากจะสื่อสารอะไร แต่อย่างวันนี้ยอมสละต่างหูเพื่อเส้นนี้เลยค่ะ
ค่ะ
อยากให้เขาโดดเด่นที่สุดเพราะรู้สึกว่าชิ้นเนี้ยคือมันมันจบมากเลยอะค่ะ
ค่ะ
คือมันเป็นการผสมผสานลงตัวระหว่างอัญมณีหลาย ๆ ชนิดมารวมตัวกัน แล้วก็มันใส่ได้ทั้งข้างหน้าและข้างหลังด้วยค่ะพี่จูนสำหรับชิ้นนี้ใช่
ค่ะ อ๋อเหรอคะ เอาก็คือสลับข้างได้ด้วยค่ะ
ใช่สามารถใส่ไปด้านหลังได้ถ้าเราใส่เป็นแบบชุดแบบ evening เปิดหลังอย่างนี้
อ๋อ
มีชิ้นนี้อยู่ข้างหลังชิ้นเดียวคือจบเลย
จริง สวยมากก็คือพอหมุนมาเนี่ยทางด้านหน้าจะกลายเป็น
ค่ะ
choker แทนนะคะแล้วก็จะมีเป็นโบอยู่ข้างหลังพริ้วไหวโอ้สวยจริงๆเป็นไอเดียที่ดีมาก
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ คือยอมรับเลยว่าแบบดีไซเนอร์เก่งมากๆเลยค่ะ
ค่ะ ในฐานะที่เป็นหนุ่มๆมองผู้หญิงใส่ของที่เป็นโบแบบนี้แล้วรู้สึกไงบ้างคะคุณเจมส์
คือจริงๆโดยเฉพาะที่เป็นคุณเบลล่าเขาใส่นี่แหละฮะคือเขาเลยดูแบบสวยมากในวันนี้ครับ
ค่ะ สวยมากนะคะสวยจริงๆเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่า
สวยมากสวยมากสวยมากครับ
The Bow Collection ของเราทุกคนเห็นด้วยนะคะ
อ่าที่ตบมือแสดงว่าเห็นด้วยใช่ไหมเห็น ด้วยเห็นด้วย
The Bow Collection ของเราเนี่ยไม่ได้ใส่ได้แค่ผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายใส่ได้หมดเลย
ค่ะ สมัยนี้มันไม่มีข้อจำกัดอยู่แล้วอ่ะค่ะ
ค่ะ
ใครใส่แล้วดูดีก็คือสุดยอดเลยค่ะ
ได้หมดเลยนะคะขอถามทั้งสองท่านว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับงานในวันนี้เชิญค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับเบลก่อนละกันนะคะ ก็ thank you very much for having me today ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่ให้เบลมาร่วมงานในวันนี้เป็นเกียรติมาก แล้วก็รู้สึกดีใจมากที่เป็นส่วนหนึ่งของงานในวันนี้ และได้ใส่เครื่องประดับสวย ๆ แบบนี้ค่ะใช่คือด้วยด้วยเรื่องของ
สวยมากค่ะ
feeling ของมันมันมันรู้สึกแบบมันมันเติมเต็ม อย่างบอกไม่ถูกก็ขอบคุณมากนะคะ แล้วก็ดีใจด้วยอยากให้เอ่อคนไทยได้มาดูคอลเลกชันนี้กันเยอะ ๆ ค่ะ
ค่ะเชิญคุณเจมส์ค่ะ
รู้สึกเอ่อดีใจและก็เป็นเกียรติเช่นกันครับ ที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานแล้วก็มาเปิดคอลเลคชัน The Bow ที่เมืองไทยในครั้งนี้นะครับผมก็จริงๆก็ผมว่าผมว่าเป็นเป็นคอลเลคชันที่ inspire ได้แบบเยอะมากจริงๆ ก็อยากให้ทุกคนได้ได้มาลองดูคอลเลคชันนี้แล้วก็ช็อปนี้ที่เราเพิ่ง renovate มาด้วย
ช็อปใหม่ทั้งสองท่านได้เข้าไปหรือยังคะ
ได้เข้าไปแล้ว
ได้เข้าไปแล้วได้เข้าไป
ถามความรู้สึกนิด
ค่ะ
แล้ว
นึงเข้าไปแล้วรู้สึกไงบ้าง
แบบจริงๆ สวยงามมากครับ แล้วก็โดยเฉพาะที่เป็นทาง Mikimoto ทำก็จะมี detail เล็กๆ น้อยๆ ที่สมมติถ้าเกิดว่าเราเดินเข้าไปเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเกิดเรามองในทุกๆ จุดเลยเนี่ย คือเขาก็ตั้งใจในใส่แบบ detail เต็มไปหมดเลย จริงๆ ก็อยากให้ทุกคนลองเข้าไปดูเลยครับว่ามันเป็นลักษณะยังไง เพราะมันสวยมากจริงๆ ไม่อยากให้พลาดไม่อยากให้พลาด
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหลังจากนี้นะคะเรียนนะคะ
สวยมากทุกชิ้นเลยค่ะ
สวยทุกอันเลยนะคะในโอกาสนี้ขอเสียงปรบมือดังให้กับทั้งสองท่านค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณทั้งสองท่านนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เรียนเชิญทั้งสองท่านอยู่บนเวทีก่อนนะคะและนี่ก็คือความพิเศษแล้วก็ความประทับใจที่ทั้งสองท่านมีกับแบรนด์ของเราค่ะ
มากมิจฉาชีพมาก อาเบลอาเบลบิดเอาอาจจะยังอาเสร็จแล้วบิดตัวหน่อยขอโชว์เครื่องเพชรหน่อยค่ะโชว์เครื่องเพชรหน่อย เออเหมาะสมเนี่ย เออ แม่มาหรือเปล่าคุณแม่ต้องมีในคอลเลกชันนะ แม่ชอบนะ ไปแล้วเจมไม่ห้านาทีนะ ขอบคุณค่ะ เขาบอกว่าเจมไม่ห้านาที